วันนี้ต้องบอกเลยว่าเราจะมาประกอบให้ดูก่อนนะครับดูดูทรงมันหน่อยเพราะว่าตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าร้อยสิบเนี่ยจะไปทรงไหนดีทุกคนคิดว่าไปทรงไหนดีวะใครคิดว่าแบบว่าทรงแว้นบวกหนึ่งทรงเชงบวกสองหรือว่าตลอบวกสามคิดกันมาดูว่าจะทำเป็นสเต็ปอะไรค่อยว่ากันนะแบบ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมเก้าสิบองศานะครับทุกคนก็หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาอย่างประมาณ สามถึงสี่ วันถูกไหมแพร
อืม
คือบังเอิญว่าผมเนี่ยรอของอยู่เว้ยรู้ไหมว่ารออะไร
อะไรอีก
รอปลุกชีพน้องแดงรอปลุกชีพน้องแดง
อืม
เออคือ อี พี ที่ก่อนๆมาที่เคยทำเนี่ยบอกจะปลุกจะปลุกไม่ได้ปลุกสักทีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมเนี่ยมัวแต่ทำคันส้มแล้วก็มีลูกแล้วก็ทีเนี้ยรอของอีกชิ้นหนึ่งคืออะไรรู้ไหมชุดสีจากช่างยศอะไรแต่ง เออบอกเลยว่าน้องแดงเราเนี่ยเนี่ยมาดูกันดีกว่าน้องแดงเรานะครับผมก็ไม่ต้องบอกดูจากดูท่อน้องๆก็ว่าจะรู้แล้วว่าสเต็ปใหม่เป็นลูกอะไรคิดว่าลูกอะไรไอ้เบนคิดว่าลูกที่อะไรวะ
เจ็ดสิบ
โอ้โหเขาเรียกว่าลูกพ่อชักแม่ดูดูเย็ดแม่ คือบอกเลยว่าหนึ่งกำปั้นอ่ะรูท่ออ่ะไม่ได้แอคไอเบนซ์เวลาชุดสีมาดิน้องคือต้องบอกเลยว่าชุดสีเนี่ยเรารออย่างมายาวนานมากเลยนะครับทุกคนก็วันนี้ได้มาถึงแล้วชุดสีของเรา
เอาเอาชิ้นเดียวใช่ไหมพี่
Limited Edition มึงเอามาหมดเลยชุดสีของเรานะครับผมบอกเลยว่าสั่งมาใหม่เพราะว่าชุดสีเก่าไอเบนซ์มึงหยิบชุดสีเก่าไปเลยฝั่งซ้ายเออนั่นแหละนี่อันนี้คือของเก่าของเก่าเนี่ยต้องบอกเลยว่าถามว่ามันดีไหมมันดีนะครับผมผมก็แบบว่าชิ้นมันขาดมันหัก
นั่งดิ นี่ครับ แตกหน่อยนึงเลยพี่
มันหักมันแตกผมก็เลยไม่ได้ใช้ไงทุกคนเออทีนี้ก็เลยจัดชิ้นใหม่ของพี่ยศดูนะดูนะ
Okay. ยัง
อ่าเฮ้ยเป็นไงสีแจ่มกว่าอันเก่าป่ะแพรอ่ะลองดูงานสีนะอันนี้คือสีของพี่ยศนะแต่ว่าอันนี้คือสีมาดูใกล้เนี่ยอันนี้คือสีเก่าเอาดูดีๆดูดีๆอันไหนมันแจ่มกว่ากันสีมันแจ่มกว่ากันนะเห็นป่ะแต่ใครจะมองอะไรก็เรื่องของมึงเหอะแต่กูว่าถ้าถ้าเห็นของจริงอ่ะมึงคิดว่าไง
สวย
เออของจริงมันแจ่มกว่านี่
สะอาดตา
เออไออันนี้อันนี้ออกหน่อยน้อง
เงากว่าเฉย
ก็เขาเรียกว่ามันฉ่ำเออ
แต่นี้ขัดนานหน่อยมันถึงจะฉ่ำ
มันเป็นของเก่าครับทุกคนแล้วก็มีของแท้หยิบมาหน่อยนนนอันนั้นอ่ะอันนี้คือของแท้ติดรถอันนี้คือสีเก่าอันนี้คือสีสีเขาเรียกว่าสีแท้ชุดสีแท้อันนี้ชุดสีเทียบซ้ายมือเทียบนะเป็นไงแพร
อันนี้
ๆก็คล้ายๆกัน
อ้าวก็นั่นไงซื้อของแท้แพงไหม
แพงครับ
เออแล้วซื้อของเทียบถูกไหม
ถูกครับ
เออทำไมเราไม่ใช่ของเทียบอ่ะแต่บางคนก็อยากใช้ของอ่าเขาเรียกว่าของแท้แต่ว่าผมงบน้อยไง
มันดูรวยดี
งบน้อยเลยใช้นี้อ่ะวางวางไว้น้องอ่ะ
โยนเลย
ทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะครับน้องเฮ้ยมึงแกะดิ
เฮ้ยโอ๊ตเอานี้ไปนู่น
มาครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนให้มึงช่วยกันแกะแล้วเรียงดีๆดิคือต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมเนี่ยได้เวลาปลุกชีพแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือชุดสีเนี่ยบางคนถามว่าพี่ทำไมพี่ซื้อวันไหนกี่วันได้คือต้องบอกเลยว่าของพี่ยศเนี่ยมันนานหน่อยนะครับผมบางคนบอกว่านานเพราะอะไรคือ
นานหน่อยอร่อยแน่
มัน
ช่วงนี้เขางานเยอะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ ออเดอร์ออเดอร์มันเยอะนะครับออเดอร์มันเยอะ
แล้วเขาอะไรนะเป็นงานฝีมือ
ดูสีเขาดีอ่ะพี่
เออเป็นงานมือเออและอีกอย่างหนึ่งคือผมต้องบอกนะผมก็รอนานเหมือนกันนะเพิ่งจะได้ทำคลิปเนี่ยบางคนบอกว่าไอ้พี่ที่ไม่ได้เห็นผมไปสั่งตั้งแต่ของไอ้หลุยอะน้องจำของไอ้หลุยได้ไหมของไอ้หลุยก็นานนะ นานเหมือนกันนะกว่าจะได้อะคือผมไปไปหลายรอบเออราคาดีด้วย
ราคาราคาดีไหมพี่ ราคาย่อมเยา
เย้ อุ้ยสีโคตรแจ่มอ่ะไอ้เหี้ย
มันฉ่ำเลยอะ
เออนี่ทุกคนจะบอกอีกเรื่องนึงนะครับมีใครสนใจของเก่าไหมดูดิ สีมันแจ่มกว่าไหมแพร
อืม
แจ่มกว่ากันปะอันนี้อันนี้ของเก่านะ นี่ คือต้องบอกเลยว่าบ้านผมเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้มีที่รองนะครับมันอาจจะแบบว่า
โหพี่ดูตรงนี้ ฉ่ำ
วางพื้นวางอะไรบ้างเฮ้ยแต่มันฉ่ำจริงนะฉ่ำไหมแพร
มองเห็นกล้อง
อืม
เออ
เลยพี่
ฉ่ำจริงฉ่ำจริงดูดิคืองานเหมือนแท้ของแบบคือถ้าใครมองถ้าไม่รู้นะกูบอกเลย
ก็บอกว่าแท้
ของแท้ของแท้แท้ว่า
นี่
ของแท้ของแท้วันนี้ต้องบอกเลยว่าเราจะมาประกอบให้ดูก่อนนะครับดูดูทรงมันหน่อยเพราะว่าตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าร้อยสิบเนี่ยจะไปทรงไหนดีทุกคนคิดว่าไปทรงไหนดีวะใครคิดว่าแบบว่าทรงแว้นบวกหนึ่งทรงเชงบวกสองหรือว่าตลอบวกสามในใจผมนะผมก็แบบแว้นอะแต่ไม่ได้แว้นจ๋าอะไรขนาดนั้นนะเข้าใจปะ
ตรงเชงตรงเชงเรามีแล้วนะพี่
เออและอีกอย่างหนึ่งเออทรงเชงมีแล้วแต่ไม่เป็นไรถ้าคนดูขอให้ก็จัดให้ได้นะร้อยสิบอะทุกคนเอ้ยแต่มันสวยจริงว่ะ
ไม่มีสีเหลืองนะพี่เหลือง
ต้องสีเหลืองสีเหลืองมีมันมีทุกสีแต่กูไม่ใช้
แล้วแต่เราจะสั่ง
ตอนแรกนะผมอ่ะคิดว่าผมจะเปลี่ยนไปในนี่เว้ยจะเปลี่ยนไปใช้สีน้ำเงินน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงเนาะเอ้ยไม่ใช่ดิขาวแดงอ่ะแพรเคยเห็นไหมขาวแดงขาวน้ำเงินอ่ะยังสวยเลยนะเออแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ใช้ไงแบบคือรถมันเป็นสีแดงแล้วอ่ะผมก็เลยแบบว่าเอองั้นจัดสีแดงแม่งเลย
ไม่รู้ พี่
ไง ของของแท้ไหม
เหมือนของแท้เลย
เออกูบอกแล้วอันนี้ก็เหมือนเดิมครับเด็กข้างไข่มาช่วยทำงานนะครับเพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าใครแบบอยากเจอนะมันมันกำลังขึ้นห้าเจ็ดชักเดิมอยู่
พี่
มึงไง ตอแหลแกโอ้ยเฮียเอ้ยแต่บอกเลยว่าอุปกรณ์อุปกรณ์ตัวรถวันนี้อาจจะไม่ครบนะเพราะว่าชิ้นดำน่ะมันต้องเบิกนะครับพอเวลาเบิกใช่ไหมมันก็ต้องรอของหน่อยเพราะว่าร้านพี่ยศผมไปดูมาก็ยังไม่ได้ถามของพวกชิ้นดำไงตอนแรกผมก็นึกว่ามีชิ้นดำชิ้นดำกูแม่งหายไปไหนไม่รู้เว้ยแพรหายแต่ขอนแก่นแล้วก็ไม่รู้ <laughs> หรือเก็บมาไม่หมดก็ไม่รู้นะ
พวก
แกนั่นแหละเก็บมั่วซั่วไปหมด
น่าจะเก็บน่าจะเก็บมาไม่หมดนะครับ
เก็บมาหมดแต่อยู่ในห้องเก็บของนั่นแหละ
อ๋อที่เหลือทิ้งไว้ให้เขาใช่ไหมโอ้เอาอ๋อมันหักได้
ใช่พี่
นี่นี่ไง
ใจหายใจหาย
ไม่เขาอันนี้คือครับแล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าดามมาให้อ่ะดามมาให้กันหงิกกันงอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำไงอ่ะ
ไอ้เกียร์นะพี่
มือกูมีพลังดูดูนี่ดูได้บด อ๋อ
อ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวใช้หินหลบเอาไอ้เหี้ยแม่งอันนี้เขาดามมาให้แหละเขาน่าจะไม่เห็นลายชิ้นเนี้ยเอ้ยเอางี้ดีกว่าทุกคนลองดูแพรลองเดินดูดิ
ลองโยนดูไหมพี่คนไหม
สีสีแจ่มไหมสีแจ่มปะ ดู ไง
พี่ครับ
สีเนียนเนาะ
ติดสติ๊กเกอร์มาพร้อมครับ
เอออันนี้ติดหมดเรียบร้อยก็เอางี้ทุกคนเดี๋ยวขอเวลาประกอบชุดสีตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วมาดูกันว่าตัวรถผมเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะเว้ยทุกคนแล้วฝากถึงอีกอย่างหนึ่งไอ้เหี้ยหลุยเนี่ยมันบอกว่าพี่ทำร้อยสิบเหรอนะผมโทรไปแล้วพี่ทำร้อยสิบเหรอใช่ทำไมอ่ะผมอยากเจอกับพี่อ่ะพี่มาโคราชหรือไปขอนแก่นเนี่ยแวะเอารถไปเสิร์ฟหน่อยได้ไหม
นี่เดี๋ยวเอาคันฟ้าไปเลยพี่
ไหนคันไหนมึง
คันนู่น
โอ้ยเหี้ยรถเดิมไอ้สัตว์ขี่กูบอกนะขี่เดิมๆยอมเดินดีกว่าเออไปเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอประกอบแป๊บหนึ่ง โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมดูอ้าวโคตรสวยโคตรฉ่ำอันนี้คือขนาดรอยมือนะถ้าผมเช็ดทีนึงนะ เงาตาแตกอันนี้คือผมยังประกอบแค่คร่าวๆนะน็อตเนิร์ดก็ยังไม่ได้ใส่นะอันนี้คือแบบว่าประกบประกบไว้เฉยๆนะครับทุกคนก็อาจจะแบบว่าเขาเรียกว่างานงานให้น้องๆดูทรงเฉยๆนะครับก็อันดับแรกเลยที่ผมเห็นทรงนะแพรข้างหน้านี่ดูทรงว่าต้องได้โหลดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวโหลดแน่นอนเดี๋ยวเจอกันไอ้เรื่องโหลดเรื่องอะไรเนี่ยคือรถก็ยังล้างไม่ค่อยดีอะไรไม่ค่อยดีคือแบบว่าอยากจะทำจริงๆอ่ะเดี๋ยวเผื่อน้องๆบอกว่าเฮ้ยพี่พี่พูดแล้วพี่ก็ไม่ทำสักทีนึงอะไรเงี้ยอันนี้ผมลงมือทำจริงๆแล้วแล้วก็ในส่วนของเรื่องสเต็ปคันเนี้ยคือผมต้องบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้จะทำลูกอะไรนะครับทุกคนก็ลองคิดกันมาดูว่าจะทำเป็นสเต็ปอะไรค่อยว่ากันนะแบบจะทำห้าเก้าชักห้า หกสิบหรือว่าหกเจ็ด หกเจ็ดช่วงนี้วัยรุ่นเขาทำกันเยอะมากเลยนะแพรหกเจ็ดอ่ะ
อืม
หกเจ็ดชักเดิมอ่ะมึงทำอะไรเนี่ยอันนี้คือแบบว่าเด็กข้างไข่เขาบอกว่าพี่ถ้าเกิดพี่ทำคันนี้เสร็จผมผมขอลองขับได้ไหมกูว่านะดูทรงอ่ะลงลงปกติอยากจะลงนาแล้วนะถ้ามันได้ขับนะน่าจะลงเลยแหละทุกคน
นั่งดู
<laughs> อ่ะแล้วก็อีกอย่างนี่เห็นรูท่อไหมสวยไหมแพรลองไปดูไกลๆดิถ้าสมมติว่าเขาแบบ
มองจากด้านหลังเหรอพี่
ขึ้นขึ้นคล่อมมาเนี่ยมองจากข้างหลังเนี่ยแบบเบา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 
อืม สวยแน่ถ้าตัวเล็ก
แม่งดูพูดว่ะดูพูดว่ะกำลังลดอยู่เออแล้วอย่างของมันอาจก็ยังไม่ครบนะเพราะว่าชิ้นดำก็ต้องไปซื้ออีกนะครับมันหมด
<laughs> ไม่ท่อเลย
ชิ้นดำให้ไอ้หลุยไปแล้วเอ้ยแต่ท่อเงาจริงนะนี่เลยบอกเลยนะครับผมเป็นท่อแดงสายสี่เออบอกเลยว่าของจริงท่อน้าแดงนี่แรงจริงครับก็คันนี้บอกเลยว่าจะใส่ท่อน้าแดงแน่นอนนะครับเพราะว่าคันอื่น
ท่อแดงแรงจริง
คนอื่นไอ้คันอื่นผมก็ใส่น้าแดงแล้วแต่มันเป็นลูกเล็กไงลูกใหญ่ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยอะไล่ไปเรื่อยอะเข้าใจไหมแพรอันไหนแบบที่มันไล่เข้ากับน้ำหนักตัวเองก็ใส่อันนั้นแหละครับขี้เกียจซื้อใหม่หลายรอบ
Okay.
แล้วไม่คิดจะลดหารถเลยเหรอ
เดี๋ยวก็จะหารถไงใจเย็นๆเออแล้วก็เรื่องพวกอะไหล่นี่คนดูผมถามจริงนะล้อเนี่ยล้อกับโช้คมันเข้ากันไหมหรือว่าจะเปลี่ยนดีวะแพรคิดว่าไงดีวะ
แท็กซี่
ก็เดี๋ยวทุกคนลองคอมเมนต์มาดูนะว่าจะใส่โช้คสีอะไรดีแต่ผมคิดในใจว่าจะน่าจะใส่สีดำโช้คสีดำล้อนี่ไม่ใช่ล้อแดงนะเพราะว่าล้อแดงมันอาจจะเข้ากับรถไปอาจจะเป็น ล้อแดงลายสายฟ้าลายที่อะไรต่างๆหาไปเรื่อยแหละ
เออมันแดงไปอ่ะทั้งคัน
มันแดงไปไหม
ใช่
แกเคยเห็นลายสายฟ้าไหมรถเหมือนรถไอ้แชมป์มาที่มันเป็นสีขาวๆเหมือนเหมือนหมากรุกเหมือนส้มๆอ่ะ
อ่า
แกว่าสวยไหมถ้าใส่งั้นอ่ะ
ก็สวย
ทุกคนคิดว่าไงลองคอมเมนต์มาดูนะเดี๋ยวเราคลิป อี พี หน้าเนี่ยจะไปจัดอะไรให้ดูว่าร้านตะยศเนี่ยมีอะไรที่แบบว่าเราต้องการหรือเปล่าคือเราต้องการมากเลยอะไหนจะเบรกหน้าเบรกหน้าแล้วก็ไม่มีโช้คหน้าก็เป็นโช้คของเก่าไอ้หลุยอีกแม่งใครสนใจนะโช้คหน้าเนี่ยเป็นโช้คดัมเบรกเนี่ยทักมาได้ขายเดี๋ยวอะไรมือสองอะไรเงี้ยใครที่ตามหาอยู่พวกร้อยยี่สิบห้า ร้อยสิบแต่ตอนเนี้ยน่าจะเป็นร้อยสิบเยอะหน่อยนะครับก็บอกมาได้นะทุกคนแต่ว่าโช้คเนี่ยขายขายแน่นอนมือสองไม่มีกล่องแต่ว่ายังยังยังใช้ได้ดีนะแต่ไม่รู้จะขายเท่าไหร่ดีเพราะว่าตอนนั้นผมซื้อมาประมาณ สามพัน สามพัน กว่าบาทเอาง่ายๆเลยขายไปเลย สองพันห้าร้อย รวมส่ง ถูกถูกโช้คมันใช้ได้อยู่นะบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่โช้คใช้ได้หรือเปล่าดู ฮึบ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  น่าจะต้องแบบว่าก็ใช้ได้อะถ้าเกิดใครอยากให้มันดีกว่านี้ก็ไปเซ็ตเอากันเอาเองอะทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแบบ แบบโอ๊ย
อืม
อ๋อหยอกหยอกหยอกแค่น็อตไม่ปล่อยกูออกตัวที่กูจะไปละ น้ำน้ำ น้ำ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  สามว้าเป็นไงล่ะแรงไหมล่ะเจอกัน
อืม
อี พี หน้าทุกคน see you again goodbye.